Mazda CX-3 สีดำเดิมโรงงานปี 2020 ค่ะ ใครที่กำลังหารถครอบครัวเครื่องยนต์ 2,000 ขับง่ายขับสนุกช่วงล่างดี พร้อมชุดแต่งครบๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลย มีกล้องถอยหลังให้ด้วยมีจอแล้วนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องเป็นระบบเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้ค่ะ ภายในของเขานะคะจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย เป็นเบาะผ้านุ่มนั่งสบายนะคะ สะอาดสะอ้าน ระบบเกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ต เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮค่ะ ได้จอแล้วเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยเบาๆเลยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีระบบตั้งความเร็วฝั่งนี้จะเป็นโหมดของเครื่องเสียงค่ะ ปุ่มสตาร์ทให้มาครบเป็นรถ SUV ที่หลายๆ คนกำลังตามหาเลยค่ะ เพราะได้ช่วงล่างดีนะคะ สมรรถนะดี สนใจทักหาหนูได้เลย 064-649-9247 นะคะ ราคาค่าตัว 439,000 บาทค่ะน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับการันตีไม่เคยชนหนักจมน้ำแน่นอนค่ะ รถบ้านแท้เพิ่งซื้อเข้ามาเลยค่ะ ถ้าสนใจก็ทักได้เลยนะคะ ราคาดีราคาโดน หารถกลับบ้านปีใหม่นี้ คันนี้ตอบโจทย์นะจ๊ะ